ตอนแรกที่เราจองมาเข้าไม่ได้มึงในท้องช้างร่มเย็นอยู่เนาะ
ไม่ได้
ลืมจุ่มน้ำ กลับยังไง
อุ้ยสวยอยู่นะ
อุ้ยสวย เอาอีสยามสยามฝนตกแดดออก อุ้ย
เวลาไปเที่ยวกับมันเมื่อไหร่อะฝนตกตลอด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฉียงมาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดสตูลครับคิดว่าเฉียงจะขับรถไปหลีเป๊ะใช่ไหมจริงๆเฉียงไม่ได้ไปแค่หลีเป๊ะจังหวัดนี้เนี่ยมันมีอะไรดีกว่านั้นเยอะนะหลายคนไม่รู้เมื่อหลายปีที่แล้วยูเนสโกเพิ่งประกาศให้จังหวัดเนี้ยเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศเลยนะเว้ยเพราะว่ามันมีที่เที่ยวทางธรรมชาติเยอะมากสวยมากแบบเมื่อห้าร้อยล้านปีที่แล้วอ่ะจังหวัดเนี้ยมันอยู่โลกใต้น้ำนะพวกสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งหลายอยู่ที่นี่หมดเลยที่เนี้ยก็สร้างออกซิเจนให้กับโลกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับทริปนี้ฉันจะพาทุกคนไปตามรอยสตูล GEOPARK สตูลไม่ได้มีดีแค่หลีเป๊ะบอกเลยไป เดี๋ยวเราจะไปที่พิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูลก่อน คือแบบพยายามจัดตารางมาแล้วเว้ยแล้วก็แบบงงเพราะว่าเหมือนที่เที่ยวธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องรู้พวกสภาพอากาศน้ำขึ้นน้ำลงอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยจัดตารางไม่ได้ ก็คือเราสามารถมาปรึกษาที่นี่ก่อนได้ให้เขาช่วยจัดตาราง แล้วก็แบบมาดูซากฟอสซิลต่างๆ ได้ หมายความว่ากูไม่รู้ว่ากูจะไปไหนก่อนเห็นไหม
โอเคได้มึง
เช้านี้นะครับเฉียงพาทุกคนมาที่เที่ยวที่ดังที่สุดของสตูล GEOPARK เลยนะ นั่นคือถ้ำเลสเตโกดอน คือที่เนี่ยมันจะต้องเดินทางด้วยเรือเข้าไปในถ้ำนะครับ มันจะไม่ได้เข้ามาได้ทุกวันนะ ทุกคนก็ต้องเข้าไปเช็คในเว็บนะครับ และนี่นะครับก็คือที่มาของชื่อถ้ำเลสเตโกดอน เพราะว่าที่นี่เคยค้นพบฟอสซิลของช้างสเตโกดอน เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำไปด้วยเรือเนี้ยกี่กิโลนะ สามจุดสี่
สามจุดสี่กิโลเมตร
กิโลแต่ไม่ต้องพายเองนะพายเองไม่น่าถึงอยู่วนอยู่หน้าปากถ้ำนี่แหละ
จริง เพราะว่าบางพายให้ดีแล้ว
ไป บ๊ายบาย
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไหมคะก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้วค่ะ
<laughs> คือวันนี้น้ำโอเคทำให้พายเรือเข้าไปได้ ตอนแรกที่เราจองมาเข้าไม่ได้มึง
เข้าไม่ได้จ้า
คิดไปเองว่าเราจะมาวันนี้
อืม
ตารางพังไปหมดเลยทุกคน เขาบอกว่าเหมือนเราอยู่ในท้องของช้างสเตโกดอนนะตอนนี้
ใช่
ในท้องช้างร่มเย็นอยู่เนาะ
เย็นเวอร์แต่ไม่เหม็นนะคะในห้องช้าง
โอ้แปลว่าช้างไม่ได้กินอะไรมานานแล้วเนาะ
ใช่
ในถ้ำนี้นะทุกคนใครเป็นสายจินตนาการนี่คือเพลินเลยเพราะว่ามันจะมีหินงอกหินย้อยหน้าตารูปร่างแปลกๆเยอะมาก ทุกคนเรามาอยู่กันที่จุดไฮไลท์ของถ้ำเลแล้วตรงนี้เรียกว่าหินย้อยนางฟ้า เห็นไหมว่ามันยังเป็นสีเหลืองทองอยู่ เพราะว่ายังมีชีวิตอยู่เพราะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำผ่านแล้วมันจะกลายเป็นสีเทา เรากำลังนั่งเรือไปที่ฝั่งนะครับ เป็นยังไงบ้างถ้ำเลสเตโกดอน
ถ้ำเลสเตก็คือเลิศมากเป็นถ้ำที่ใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลย พอออกมา
หมายถึงถ้ำใช่ไหม
อ๋อถ้ำ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะ แล้วก็เลิศมากข้างในสวยมาก
ใช่คือเฉียงคิดว่าที่ถ่ายมาน่าจะไม่สวยเท่าที่แบบมาจริงๆอ่ะเพราะว่ามันมีแบบรูปรสกลิ่นเสียงเนาะ
จริงจริง
ใหญ่ยาวรูปรสกลิ่นเสียงดีแบบชื่นใจ
แล้วข้างในถ้ำเย็นมากเหมือนเปิดแอร์ในถ้ำเหมือนเปิดแอร์ตลอดเลยจริงๆ
ยิ่งพูดยิ่งไม่เหมือนถ้ำธรรมชาติอะไร
จริง
เหมือนนิทรรศการนี่
นิทรรศการแต่มันเลิศมันเป็นแบบนั้นจริง
เออ ถึงแล้วครับทุกคนก่อนที่เราจะไปข้ามกาลเวลาการเฉียงแวะมาที่ปัญญาบาติกก่อนใกล้ๆกันเพราะว่าที่เนี่ยดังมากเรื่องทำทั้งผ้าบาติกแล้วก็เสื้อมัดย้อมไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเขาจะทำลวดลายแปลกมากทั้งลวดลายฟอสซิลเปลือกหอยต่างๆแล้วก็สีที่เขาใช้อ่ะเขาใช้พวกดินหินแบบโบราณเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเสื้อมัดย้อมกันพี่เขาให้เฉียงทำลายก้นหอย
ใช่ค่ะ
เฉียงรู้สึกว่ามันคลาสสิกไปเฉียงเลยอยากจะดีไซน์ลายตัวเองเป็นลายขยำ
ง่ายสุดเอาหนังยางมัดปุ๊บ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอากลับบ้านได้เลย
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมัดค่ะ
เว้ยเนี่ยลายกุหลาบ
อันนี้ทำยังไงคะ
ลาย อยากทำลายอะไรคะเป็นดอกไม้หรือว่าหัวใจ
นี่ครับได้แล้ว เสื้อมัดย้อมลายขยำของเฉียงเดี๋ยวจะมาดูว่าลายของมันเป็นยังไงครับ แบบนี้จะสวยไหมครับพี่ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะใช้สีจากดินเทอราโรซ่าอันนี้เป็นสีจากไม้โกงกาง ลืมจุ่มน้ำ ทันทันทัน
เฮ้ยสวยอะอีดอกเหมือนบ้าขี้ริ้ว
สวยไหม ทุเรศสวยจะตายมันสวยต่างไงกับของเพื่อนๆเห็นไหมอุ้ยสวย
ขออธิบายว่ามันคือลายอะไรคะคุณเฉียง
มันคือลายขยะมันคือลายที่เหมือนแบบผ่านความโกรธแค้นความแบบกดดันเห็นไหมมันเป็นสีของความกดดันสวย
สวยสวย
ด้วยกลับยังไง
ไปได้กลับไม่ได้จ้า
<laughs> กลับไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เธอเหยียบไอ้ตรงที่มันเป็นเรียบๆอ่ะ นี่นะคะ ไปได้กลับไม่ได้ ที่แท้ทรู
มึงกลับไม่ได้จริงนะเนี่ย
มึงไปอะไรเนี่ย
อุ้ย unseen มากทุกคนและนี่นะครับก็คือสะพานข้ามกาลเวลาจุด unseen ของจังหวัดสตูลครับผม ไฮไลท์ตรงนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเขตข้ามกาลเวลาเห็นหินตรงนี้ใช่ไหมจริงๆอ่ะมันเป็นหินสองยุคตรงนี้เป็นหินสีแดงเรียกว่าหินทรายอ่ะคืออันเนี้ยเกิดก่อนฝั่งนี้เป็นสีขาวดำเรียกว่าหินปูนเกิดทีหลังส่วนที่เรียกว่าเขตข้ามกาลเวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก้าวข้ามไปหนึ่งก้าวปุ๊บเราจะก้าวข้ามจากหินยุคนี้มายุคนี้ทันทีเห็นไหมนี่ก็คือที่มาของเขตข้ามกาลเวลาตบมือ คนละภพ เหตุใดถึงเธอได้พบ ไม่ร้องแล้ว นี่เราก็อยู่ห้องไฮไลท์ที่เรียกว่าห้องแสงมรกตนะโชคดีมากเลยแต่จริงๆเขาบอกว่ามันสวยกว่านี้อีกนะถ้าเกิดว่าเรามาช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาแบบแสงอาทิตย์มันจะอยู่กลางปล่องพอดีแล้วส่องแสงลงมาสาเหตุที่เรียกว่าห้องนี้ว่าห้องแสงมรกตอ่ะคือเราจะเห็นหินด้านหลังเฉียงใช่ไหมที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีสีเขียวอ่ะคือมันเป็นหินที่หล่นลงมาจากปากปล่องนี่แหละตั้งแต่ยุคโบราณเกิดตะไคร่น้ำเกิดขึ้นเป็นสีเขียวแล้วพอแสงส่องลงมาโดนหินเป็นมรกตก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าห้องแสงมรกต จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่คนมาขอพรกันก็คือน้ำมันจะหยดลงมาตรงแท่นหินนี้พอดีเลย ซึ่งเคยมีผู้ป่วยอัมพฤกษ์ทุกคนมาขอว่าให้เขาหายจากอาการป่วย แล้วเขาก็หายจริงๆอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกครับ ชื่อว่าน้ำตกวังสายทอง เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟัง เขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกหินปูน
อืม
แล้วก็จะมีสีทองทองเหมือนมึงเลย
<laughs>
เขาบอกว่าน้ำตกที่เนี่ยมันจะไม่ลื่น
จริงเหรอ
ก็คือเหมือนกับเราไปเดินเดินที่อื่นมันจะลื่นใช่ไหมที่นี่จะไม่ลื่น
เออ
เดี๋ยวเราจะลองสไลด์ดู
อุ้ยสวยอยู่นะ
อุ้ยสวย ลื่นไหมลื่นไหม ไม่ลื่นเลยเหรอ อุ้ยไม่ลื่นจริงด้วยอ่ะ ก็คือไม่ลื่นจริง ๆด้วย ก็น่าจะเป็นเพราะหินปูนอย่างที่เขาบอก คือที่อื่นมันจะเป็นแบบเมือกเมือกลื่นๆ อันนี้คือไม่อันตรายเลย เนี่ย เนี่ยมันแบบสากเลย ไม่ลื่นจริงด้วย ชิลมาก ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปล่องแก่งที่วังสายทองระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรเลย
หมกหัวเอาไฟป่าป่าป่าใส่หน้าเลยหอยไม่นา
เรือลำนี้นะคะ ผู้ชายพายให้ผู้หญิงพายแล้วเป็นช่วงที่แบบว่า
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเนี่ย
จะตีมัน เราพายยังไงอะแบบนึง บางค่ะช่วยด้วยค่ะบาง
เป็นไงว่าคนอื่น อ่าไปไปไป หัวหัวหัว ไม่
อีสยามโอ๊ยโอ๊ยอี
ตั้งใจเอากูพายผิดด้าน
เอาอีสยามอีสยาม คือกลายเป็นเรือขยะไปแล้ว
ตอนแรกมึงออกตัวมึงเอาไปพายตีกูปัก ไปกินกาแฟได้เลยใช่ไหมคะตรงนี้อ๋อไม่มีร้านกาแฟเหรอคะ
ว่าคอแสนเสพจะแวะนั่นแวะนี่แวะเก่งมาก
ไปทางไหนคะไปทางไหนคะ ไปทางไหนคะ
วาย
ให้หน้าตู้ห้อง
อ่ะ
เออเออ
เอ้ยข้างหน้า บาย
เดี๋ยวนี้เป็นจุดพักใช่ไหมคะคุณพี่ พักครึ่งทางโอ้ยเราถึงครึ่งทางแล้วทุกคน มึงไม่ดีใจกันเลยเหรอ
อันนี้เขาให้พักครึ่งนะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย นี่เราพายมาถึงถ้ำเจ็ดโคตรครับทุกคนสวยมาก ถึงแล้วถ้ำเจ็ดโคตร โอ้ยแมนสันโอ้ย ระวังนะระวังนะ
มิง
แล้วยังไงต่อ
ไปเลย
สวัสดีครับเฉียงเฉียง
ไปไม้ไปไม้ไปเที่ยวกับผี
หนูไม่ไปกับผี
ไปกับผี
ไม่ไม่เอาผีหนูว่าผี
ไม่ใช่ผี ไม่ใช่พี่ไปกับผีไม่ใช่พี่
ผี
พี่
ผี
พี่ผี
ผี
พี่
ผีก็คือผี
พี่ก็คือผี
พี่ก็คือผี ผีบ้าวผีบ้าวน้องสาวสวยไหมสวยหมากสวยว่าเพื่อนเลยสวยไม่มีใครเมื่อนสวยไม่มีใครยากเมื่อน
สวยสวยไม่มีใครอยากเหมือนเลย
มันสวยจริงเนี่ยเวลาไปเที่ยวมันเมื่อไหร่ฝนตกตลอด จริง
ตอนนี้เราอยู่บนเรือหางยาวอีกแล้ว เราเหมาเรือหางยาวออกทริปเป็นปราสาทหินพันยอด one day trip นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบดังมากๆของจังหวัดสตูล แล้วก็ภูมิใจนำเสนอมาก ซึ่งก็ไม่ได้ไปแค่ที่เดียวเขาพาไปหลาย ๆ จุดเลย ซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตอนนี้เรามาดูพระอาทิตย์ตกที่ปราสาทหินพันยอดนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบดังมากอีกแล้วของสตูล GEOPARK คือแดดออกกำลังคิดอยู่เลยว่าโอ๊ยดีจังเลย แป๊บเดียวฝนตกเลย
เวลาไปเที่ยวมันเมื่อไหร่อะฝนตกตลอด
ฝนตกแดดออกงงไปหมด อีกหนึ่งจุดที่สุดของธรรมชาติของจังหวัดสตูลนั่นคือปราสาทหินพันยอด ทั้งหมดเนี้เกิดขึ้นจากธรรมชาติเลยนะทุกคน แล้วก็เขาบอกเป็นเป็นปราสาทกลางน้ำแล้วไม่ได้เดินทางง่ายๆ เพราะว่าเราจะต้องพายเรือคายักเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง <laughs> รับบทนางรู้อีกแล้วไป อุ้ยดูข้างหน้า ว้าว สวยมาก อุ้ยสีสวย อู้ โอ้มันอยู่ในปราสาทจริง นี่ เราอยู่กลางดงของปราสาทหินพันยอดแล้วทุกคน มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติหมดเลยนะ เมื่อ ห้าร้อย ล้านปีก่อนนะ คือมันอยู่ใต้น้ำเว้ย แล้วก็พอเปลือกโลกเกิดการอะไรอ่ะ มันก็เลยโผล่ขึ้นมาบนพื้นน้ำ แล้วพอฝนตกถึงปัจจุบันอ่ะ มันก็เลยเกิดการกัดเซาะทำให้หินต่างๆ เกลี้ยงๆเนี่ยกลายเป็นแบบแหลมๆ มีร่องรอย เขาก็เลยตั้งชื่อว่าปราสาทหินพันยอด สวยมาก กลับมาแล้ว แล้วก็ใส่ผ้าถุง เพราะว่าน่ารักที่สุดเขาเลยผ้าถุงมาให้ใส่
เออไม่ใช่
ไม่มึงบอกความจริงไป
มันเปียก เพราะว่ามันใส่กางเกงสีขาวแล้วข้างในมันเป็นสีแดง
นี่เราก็มานั่งกินข้าวบ้านพี่ฟาริด้าเลย พี่ฟาริด้าทำอาหารให้เราทานฟรีนะครับทุกคนขอบคุณพี่ฟาริด้า ที่เนี่ยมันเป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะ แล้วแบบเหมือนเราขอว่าอุ้ยพี่ฟาริด้าอยากกินอาหารแบบของสตูลโดยเฉพาะ พี่เขาก็เลยจัดให้เลย ดูเมนูแรกก่อนนี้เป็นหอยหอยเจดี แกงกะทิ กินยังไงอ่ะกินยังไงอ่ะ
เราต้องใช้วิธีการจุ๊บ นี่แล้วก็ ออกมาแล้ว
อ๋อออกเลยเหรอ
งั้นมึงเอาอันนี้มายืนดิ
ไม่ต้องดูแบบนั้นมันจะเข้าคอได้
อุ้ย
อร่อยวะ
ดีมาก หอยแบบกรอบๆแล้วก็แกงกะทิแบบเข้มข้น อีกเมนูหนึ่งเขาเรียกว่าปลาดอกไม้ แกงส้ม เผ็ด
มีที่หนีบปะ
โอ้ยดีจังเลยครับ
ไม่จำแล้ว
ไม่ไม่เผ็ดเกินใช่ไหม
ก็ ไม่เผ็ดเกินครับ
ไม่เผ็ด
ขอลองเนื้อปลาหน่อยฮะ
มือกู กูไม่ตาย
อร่อยจังเลย
อร่อยมากค่ะกลมกล่อม
มึงยังไม่ทันเกินเลย ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอกินก่อนเพราะว่าอีสองคนนี้คือแย่งกินหมดแล้ว โอเคเรามาถึงท่าเรือปากบาราแล้วทุกคนเพราะว่าเรากำลังจะไปหลีเป๊ะ ตื่นเต้นมากเลยคืออยากมาหลีเป๊ะหลายปีแล้วแล้วก็ ขอให้ฝนไม่ตกด้วยนะครับเดี๋ยวเราขอปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าเพราะว่าต้องสนุกแล้วก็ยาวมากแน่ๆเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก่อนนะครับแล้วเจอกันที่หลีเป๊ะทุกคนบ๊ายบาย